สวัสดีครับ พบกับช่อง TOON AUTO CAR วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ Honda City ZX จดทะเบียนปี 49 ตัวรถเป็นสีดำนะครับ จัดทรงมาแบบหล่อๆครับ ล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะครับ ลาย RE 30มาพร้อมกับฝาครอบเบรกสีแดงนะครับน็อตล้อสีแดง สวยงามครับ เดี๋ยวชมรอบๆคันกันนะครับ เสียงท่อนุ่มๆครับ สีสันสวยงามนะครับ ตัวเครื่องของคันนี้เป็นเครื่องยนต์ VTEC นะครับ เสียงเครื่องเงียบๆครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับ หน้าจอ Android นะครับ เลขไมล์เพียง 170,000 ครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ ครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่ 090-584-6775 ครับ รถสวยถูกและดีต้องที่บายพาสออโต้คาร์ครับ ก็จบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ